สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู r15 ใส่แฮนด์บาร์นะครับผม สำหรับใครที่ปวดหลังนะครับ ขี่สบายขึ้นเยอะครับ จะประมาณนี้นะครับผม ใส่ตุ๊กตาสองนิ้วนะครับผม แฮนด์ตามงกุฎทรงกลางนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม สายประกับอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ใช้แหวนรองคิ้วหน้าขึ้นนะครับผม ตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อว่าเวลาเลี้ยวจะได้ไม่ติดนะครับ นะครับ ลองขึ้นครับ ข้างนี้ก็ลองเหมือนกันครับ นี่ครับ ทรงก็จะประมาณนี้แนวทัวริงนิดๆนะครับผม ใส่กล่องใส่แร็คท้ายครับ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ ซื้อแค่แฮนด์กับตุ๊กตาครับผม สองนิ้วนะครับ ตุ๊กตาแบบตรง นี่ครับ ท่านั่งก็จะประมาณนี้นะครับ